ลำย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 
เอางี้ดีกว่า
ำเดี๋ยวแชร์ก่อนอย่างแรก
ไปแชร์ก่อน อันนี้ เป็นที่อะไรเฟซบุ๊ก ล้วนๆทุกคน ช้าหน่อยทุกท่านฮะ มาใครเข้ามาแล้วต่อนะฮะอย่าเพิ่งหนีไปไหนยังไม่จบเพียงเท่านี้นะฮะมีเพจอะไรต่อนะ หล่อแน่
ใช่
มีหล่อแน่ต่ออีกนะฮะแต่ตอนนี้นะฮะคนเป็นกำลังใจหน่อยนะรู้สึกว่า
ไลฟ์แล้วครับ
ทำไมวอลไม่ติดวะ test วอลดิ ทุกคนครับฟังผมดีๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
test วอครับ
เข้ามาแล้วนะช่วยคอมเมนต์บอกทีนะครับ
test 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 test
ผมมากลัวเหลือเกินกลัวแบบญาติพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยว
โอเค
เอานี่ดีกว่าเอาคนสั่งวอดีกว่ามาจับมาล่อดีกว่า
แต่ทุกคนต้องแชร์
แชร์ไปคน
คนต้องแชร์
ตอนนี้ ทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตตอนนี้รีบๆกดแชร์นะฮะแล้วก็เอาให้คนดูถึง1,000 คนเดี๋ยวผม
เล่นเอากูจริงเหรอไอ้เบียร์
สัตว์ได้ยินอีก
ไอ้เบียร์เอากูจริงเหรอ
ดูไลฟ์ด้วย
<laughs>
ดูไลฟ์อยู่ด้วย
ดูดิ
นี่บายคนดูนะครับอย่าไปบอกเฮียนะครับให้ถึง1,000ก่อนเดี๋ยวจะเอาเฮียมาล่อนะ คนสั่งวอไงว่าไม่กลัวไม่กลัวให้เฮียจัดการดีกว่า
อ๋อ อ้าว
มีอะไรมาฮะเฮียโดนนะเราก็รอดได้ปะ สั่งเลยนะ
ใครอยากเห็นเฮียฮะขอคนละหนึ่งแชร์ให้หน่อยฮะ
ให้ยายเพี้ยนแดกตับ
อย่าเพี้ยน
500แล้วว่าอ๋อเว้ยให้พี่เป้จับทำเนียนเลยครับผมย้ำอีกทีหนึ่ง ผมส่วนตัวนะ3 คนคิดว่าแบบไม่ใช่ยายวีอ่ะเพราะว่าข้าวของมันถูกเก็บไปจนแบบ มันไม่ได้เพิ่งเก็บไปเหมือนแบบล้างไปเป็นปีแล้วอ่ะมันล้างแล้วแบบหายหมดเลยอ่ะแล้วก็ไปเจออยู่ตรงข้างป่านะ แล้วเราก็ไม่ได้ถามชาวบ้านด้วยนะ ว่าเขาออกไปไหนหรือว่าคนนี้เป็นใครแต่เหมือนสติไม่ดีเป็นใบ้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่ายิ้มไม่โคตรน่ากลัวเลย
เติมปูนด้วย
นะฮะ600กว่าแล้วเอาให้ถึง1,000เร็วเดี๋ยวไปลากเยียมาก่อน
คนพิมพ์ว่าสงสารกูด้วยอย่าให้เฮียเดินไอ้เบียร์จบแล้วเนี่ยกูเห็นคอมเมนต์แล้วอ่านคอมเมนต์อยู่เนี่ย
เนี่ย โอ้ ย เห็นคอมเมนต์ไหนว่ากูจะได้บล็อกไอ้คนนั้นนี่พิมพ์ใครสงสารเฮียกูจะบล็อกให้หมดเลย
เฮ้ย
ใครอยากให้เฮียมาพิมพ์เร็วๆเอาแบบเยอะๆเลยรัวๆมาเฮียจะได้อ้างไม่ได้นะ
ไอ้เบียร์เหี้ยโคตรชั่ว ชั่วจริงเหี้ย
นี่เอาเลยดันนี่พิมพ์ไปเลยเอาเฮียมาเดินถ้าไม่เดินมานี่อายนะนี่จะถึง
เฮียมา
1,000แล้วนะ
เออแชะ
ถ้าไม่มาเดินนี่อายนะไอ้
ใช่ อายดิ
สั่งวอจิ๊ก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 
มือ
บอกว่าได้อะไรพูดอะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้ นี่ทำไมมาเดินนะ ข้อความไม่ขึ้นกดแชร์หน้าเฟซตัวเองเปิดสาธารณะทุกคนออก refresh โทรศัพท์แล้วก็กดเข้าใหม่ครับผมอยากให้ทุกคนคอมเมนต์นะเยอะๆเลยให้เฮียมาเขาจะได้อ้างไม่ได้นะ ถ้ามันมีแต่เฮียมาเดินเฮียมาเดินเฮียมาเดินเฮียมาล่อเฮียมาล่อเนี่ยยังไงก็หนีไม่พ้นแล้วครับถ้าหนีไปก็อายเขาว่า
บอกเลยพี่บันเทิงแน่เฮียมา
มันถึงกูไม่หลอกไม่เดินด้วยเอาดิ
โดนยีเพี้ยนแดกตับทำไง
ไอ้เบียร์
เฮียไม่มาไม่เดินนั่นแหละ
กูเห็นแล้วเห็นไหมสงสารเฮียเห็นไหม
คนนี้ดีมาก ไอ้สัก
เห็นไหม
เดี๋ยวกูดูก่อนดิกูดูใครพิมพ์วะไอ้นี่เอ้ย ไม่มีเลยเนี่ยเป้
ไม่มีไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เฮียเขาไปดูเพจไหนวะ
ไม่ใช่แล้ว เขาไปดูไลน์เมื่อวานเปล่า
เขาไปดูไลฟ์เมื่อวานวะไอ้สัส
<laughs>
ไอ้ตะพันเลยเว้ยตะพันเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮียมาเดิน
พูดไอ้เหี้ยกูจำได้นะดูช่วยไม่เหี้ยดูคนละไลฟ์กูดูคนละไลฟ์ตลอด
<laughs> เฮียมาเดินอ๋อครับ เร็วเร็วแชร์ให้เฮียหน่อยฮะ
กลับมาอยู่แล้วครับกลับมาแล้วครับเอา
ขอคนละหนึ่งแชร์ฮะ
1,000 แล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย้
เอ ยขอเป็น 1,000 แชร์เอาแชร์ให้เฮียหน่อยเร็ว
ลุยก่อนลุยก่อนลุยก่อนแล้วเดี๋ยวจวนตัวจวนตัวเดี๋ยวกูเข้าไปช่วย
1,000 ไม่ลุยไม่ลุย ไม่ช่วยไม่เอาไม่ลุยถ้าจะไม่มีจมูกโจรหรอก
ถ้าจ๋าไม่มีโนโจ
ไอ้เข้าไปแล้วก็แบบวอเพลินนะเพลินนะไม่ได้
หมดแล้วเข้า
ไอ้เหี้ย
หมดเวลา
แชร์100เดียวเองแชร์100เดียวโอ้โห
โอ้โห
ทุกคนเอางี้นะกดดันเลยนะกดนี่เขาดูไลฟ์อยู่ด้วยนี่ผมไม่เดินนะจริงๆถ้าผมไม่เดินนี่อย่ามาว่าผมมาว่าเฮียนะนี่ผมรอเฮียอยู่คนเดียวเนี่ยทุกคนพิมพ์กันเยอะๆสิกดดันเขาสิรู้จักคำว่ากดดันไหม รัวๆเลยทุกคนกดคนละ1แชร์แล้วก็กดคอมเมนต์มาว่าเฮียมาเดินเฮียมาเดินจะหมดเวลาแล้วกดดันไปเยอะๆเดี๋ยวก็มา ไอ้เป้สังแห่เลยเอาดีๆ
อุ้ย
ออกลูกเกเรอีกแล้วออกลูกเจ็บตัวป่วยอีกแล้ว ออกลูก ทุกคนพิมพ์มาเฮียรู้มาก
อย่าไม่ห่วงถีบเข้ามาแล้วถีบเข้ามาแล้ว
เอ้ยสมหน้า 1,100 กดแชร์ไปเร็วๆ
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
แล้วกูบอกเลยว่าทำตามคอมเมนต์ด้วยใครคอมเมนต์ที่อะไรมากูอ่านอันไหนก็ทำตามด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยสั่งเก่งดีนะที่จีบกูใหญ่เลยไอ้เบียร์
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ไปดิ ไป 1,200ไปลุย
1,200แล้วแป๊บนึงเดี๋ยว
ฮะเฮ้ยไอ้เบียร์ไปไหนทำไอ้ดี เบียร์
มีกินน้ำแป๊บเดียวด้วย
มาแล้ว
มีกินน้ำแป๊บเดียวด้วย
โอ้โหพี่ นี่เตรียมพร้อมขนาดนี้เลย
พร้อมต้องเอาแล้ว
แชร์หน่อยนะทุกคนแชร์หน่อยนะครับนะมาแล้วมาแล้วเฮียมาแล้วยอดแชร์เท่าไหร่ไอ้เพ่ดูยอดแชร์ก่อนดิ
ครับใช่
ดูยอดแชร์ก่อนเลยดูยอดแชร์ก่อนเลย
ขอคนละหนึ่งแชร์นะฮะ นะใครยังไม่กดติดตามเพจกดติดตามเพจมัดรวมด้วยนะครับ
แชร์เท่าไหร่แล้ว ถ้าไม่ถึง200กูวางกล้องเลยนะ
197
197โถยผาย
โอ้โห
จบแล้วจบแล้ว197แชร์เบียร์เฮ้ยอย่างพี่เดินมันต้อง500เดี๋ยวกูเดินเข้าไปก่อนเลย
เอาดิ500ไปดูดิดูดิ <coughs> ดูดิกด refresh กด refresh ดูดิกด refresh
500แชร์ที่กูเข้าไปก่อนเลยเอาจริงๆ กู
ใช่ไง
ดูดิ
มีที่จริงกูไม่พูดเล่นนะมาดิ
กด refresh ดูดิ
100 กว่าแล้ว
มาดิมาดิ
เอาเลย
205
กล้าแชร์หรือเปล่าเท่านั้นเอง
คนเดียวเลยเหรอ
แชร์หน้าเฟซตัวเองเปิดสานะกูเข้าไปมึงสั่งอะไรมากูทำตาม
ฮะ
FC หมดเหมือนกันอ่ะเอาดิเอาดิ
เอาโอ้ยเอาดิกดดิ 500ไปให้ 300ยัง
มึงอ่านคอมเมนต์ด้วยนะมึงอ่านคอมเมนต์ด้วยนะ
300ยัง
ยัง
ขึ้นหน่อยแล้วขึ้นแล้วจะ300แล้วทุกคนเอาเร็วๆเอาเร็ว เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
ไป เลยเฮียเดินเลยดุย
ดูยอดแชร์ก่อน refresh ก่อนไอ้เหี้ยกูอยากเห็นเหลือเกินเนี่ย
225 225
อะไร 225 225จะมามันจะถึง500ไหมวะ
229
มึงว่าจะถึงปะวะ ไอ้เหี้ยไอ้เพี้ยนร้องแล้วน่ะ
ไอ้เหี้ยมัน ไปถึงจบแล้ว
ไอ้เพี้ยนร้องปะวะ
ตั้ง1,200นี่ต้องถึงแล้ว500แชร์
เออ รอละอีเพี้ยนอีเพี้ยนเหรอ
เพี้ยนไม่รู้ผมเรียกเพี้ยนนะ มันไม่ใช่ไอ้วี
246
อุ้ยหาย
เอาอุ้ยคืออุ้ยคือเอาอุ้ยอุ้ย
เอาหนักจริงเว้ยเหี้ยทีกู
ไอ้เหี้ยลุ้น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 ว่ะ
ได้แล้วนะ
500แชร์ทุกคนเร็วๆ
254
เอาแล้วเว้ยเอาเลยขึ้นเรื่อยๆเว้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เป้มึงรับช้าๆนี่ไอ้เหี้ยมึงหลอกไอ้
เร็ว เร็ว เร็ว
เร็วเร็ว
เหี้ยนี่หลอกกู
เร็ว
เร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยเป้หลอกกูไอ้เหี้ยหลอก
รอดิ ไม่ ใช่ไอ้เป้
หลอก
262
หลอกไอ้เหี้ยเป้หลอกอ่ะดีๆ
เท่าไหร่ละ
จริง
ไปดูดีๆ
ไม่ใช่ทุกคนเขารอเหมือนกัน
ๆหนึ่งคนละหนึ่งแชร์เลยเร็ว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  ขอ500แชร์มาขอ 500 แชร์
ไอ้ 500 แชร์
282 เร็วเร็วเร็ว
โอ้ โหไอ้เหี้ยรักกูยิบหายเลย
เร็ว เร็ว
โอ้โห
291 มาขอคนละหนึ่งแชร์ฮะทุกท่านนะขอคนละหนึ่งแชร์เร็ว
ไอ้เหี้ย เอาจริงๆที
เร็วไปถึง500 303
โอ้
303 มาเลย
303 โอ้โหไอ้เหี้ยกู
มาเลย 303แล้ว
ไอ้เบียร์ไม่ทำพี่
320
เฮ้ยไอ้เป้ขึ้นเร็วจังวะ
320
เออ
320แล้วเร็วเร็วเร็ว 332
ไปเดินเลยระหว่างทางเดี๋ยว
ไม่เดินไม่เดินไม่เดินรอเลยรอเลย
โอ้ย
ฮะ
เฮ้ย
รอเลยกูเชื่อว่าทำได้แป๊บเดียวก็500
มึงจะทำไป
เดี๋ยว500อ่ะขอ500แชร์363
เท่เอาเลยเว้ย
โอ้โหเอาเว้ยเอาเว้ย
ไอ้เหี้ยกูดูหน่อยดิมึงหลอกกูปะเนี่ย
เอา จริงๆเฮียเนี่ยเดี๋ยวรู้
หลอก
373
ไอ้เป้หลอก
โอ้ 373 373 373 373
reset ใหม่กูว่า 400แล้ว reset ใหม่
373 373
เอาเลยเว้ยใกล้แล้วทุกคนอุ้ยเอาแล้วเว้ย
เฮ้ยแจ
401 โอ้
อุ้ยไอ้เหี้ยเอาแล้ว
ยเอาแล้ว
เดี๋ยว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 
500 แชร์ขอ500แชร์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ขอ500แชร์ฮะ
เวลาเดินเฮ้ยเฮียไปไหนอะ เฮีย มานี่ก่อนไอ้เฮีย
วิ่งไปแล้ว
นี่แล้วเขาชอบอะไรรู้ป่ะ
ชอบนะ
ไอ้เฮียไม่ไหวจะเป็นลมเป็นลมจะเป็นลมนี่เลยเฮียกูเอายาดมมาเผื่อด้วยไอ้เฮีย
โอ้ยยาดมครับ ยาดมยาดม
กูเอายาดมมาเผื่อด้วยเขาบอกกลัวเป็นลมกลัวเป็นลมเขาชอบอ้างกูเอายาดมมาเผื่อด้วยหลอดใหญ่ไว้เราทุกคนไอ้เหี้ย
459 459แล้วพี่459แล้ว
แชร์ไปแชร์ไป
มาขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งแชร์ฮะขอคนละหนึ่งแชร์ฮะให้ถึง500แชร์หน่อยให้ถึง500แชร์หน่อยตอนนี้
reset เร็วๆ1,400แล้ว
1,400แล้วขอคนละหนึ่งแชร์ให้ถึง500แชร์หน่อยฮะ
ไม่ได้ดูนานมากคิดถึงใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วย
489
โอ้โห
48ก็จะ
489 489 489
โดนแน่เฮีย
500แชร์ขอ500แชร์อ่ะขอ500แชร์
ให้เฮียกอดใจเพียนเฮียว่างแล้วเอาแล้ว
512
เอาแล้ว
โอ้
แม่ครับผม
โห
แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กูอ่านคอมเมนต์พอดีเลยให้เฮียกอดยายเพียน
โอ้โห
โอ้โห
หวานเจี๊ยบ
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องกลัวเป็นลม
ไอ้มีด้วยเหรอ
ไม่ต้องกลัวเป็นลม
ไป
ไม่ต้องกลัวเป็นลม
ไป 548 ไป
โอ้ย
เอาแล้วเดินลุย
548 เดินฮะ
แชร์ไปเรื่อยๆแชร์ไปเรื่อยๆ
เอาเลย
แชร์ไปเรื่อย
ไม่ต้องกลัวเป็น
อย่าให้
ทุกท่านนะ
ลม
ทำอะไรสั่งบอกอุ้ยอุ้ยอย่าดมอุ้ย จับเป็นปอด
ไม่ต้องกลัวเป็นลม เร็วอย่าหยุดแชร์ทุกคนอย่าหยุดแชร์มันไม่ได้จบแค่นี้มีหลอนก็มีอะไรนะมีหลอนแน่แม่เย็ดต่อด้วย อะไรอะไรจะเป็นลมดมยาดมก่อนดมยาดมก่อน ดมยาดมก่อน ดมยาดมก่อน ดมยาดมก่อน
ก่อนเลยเหรอแกกัดปะวะ
แกกัด
เดี๋ยว
แกกัดว่าพี่เบียร์
ไปไอ้เป้เดี๋ยวกูซ้ำนี่ก่อนดิเอ้ยแป๊บนึงไม่ถนัดว่ะเอ้ยไม่กัดไม่กัดแกไม่ดู
แกกัดปะวะ
แกไม่ดูแกเพี้ยนเฉย
ใช่เหรอ
โอ้ย ไม่ใช่วิ
เจเพี้ยน
กู เพี้ยนแหละ เพี้ยนแล้วก็รู้สึกว่ายังไงดีอะ
ไป
รู้สึกว่า
รู้สึกว่า
ไม่ใช่เลยโหไอ้เป๊ะเดี๋ยวก่อน
ไม่กัดนะ ไม่กัดนะ
ไฟเอาเยอะว่ะแป๊บนึงทุกคนผมขอเปลี่ยนทางก่อน
ไม่กัดนะไม่กัดนะ
ทางหมดยัง
หมดแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวคนแป๊บนึง
ไปฉายฮะ
แชร์แล้วหลายแชร์แล้วขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
แชร์มากครับนะร่วมมือร่วมใจ
ทีละคนทีละคนทีละคน
ร่วมมือร่วมใจ
อันดับแรก
โอ้โหเฮีย
กันแชร์
อันดั
คอมเมนต์ โอ้
บแรกเลยกอดยายเพี้ยนก่อนเลย test วอลดิก็
เฮีย
test วอลดิเป้
ไอ้
test วอลดิ
ฮะ
บีอนุญาตปะวะ
เฮ้ย
test วอลดิถามบีอนุญาตปะวะ
580แชร์
โอ้ย
ขอบคุณครับนะแชร์ไปเรื่อยๆฮะทุกคนที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามเพจมัดรวมของเราด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมอ่านไปอันแรกคือกอดยายเพี้ยน
โอ้โห ไอ้เบียร์ดีแกไม่กัดนะ
แต่เป้มึงต้องจับให้ได้นะ มึงต้องจับยายเพี้ยนให้ได้นะ
โอเค รู้เรื่อง
เอาสมมุติถ้าเกิดกูล็อกได้ปุ๊บเนี่ยมึงเวียงแหเลยนะ
อ่ะ โอเค
โอเคไป
เออ
จบ
เอาอย่างนี้เอาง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 ี้เป้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ฮะ
ถ้าเกิดว่า
ยังไง
เฮียล็อกปั๊บเฮียฟัดเลยนะฟัดยายเพี้ยนเลยนะ
มึงวางกล้องแล้วเข้าไปช่วยเลยนะ
ฟัดเลยฟัดแบบ
มึงวางกล้องแล้วเข้าไปช่วยนะ
ไม่งั้นอายเขา 1,700 นะ
มึงวางกล้องแล้วเข้าไปช่วยกูด้วยนะ
ก็ฟัดเสร็จปุ๊บไอ้เป้เหวี่ยงแหเฮียสไลด์ออกซ้ายปั๊บ เรียบร้อย
โอ้ยอย่างกับนักฟุตบอล
ไป
กูช้อนเลยนะ
ลุยลุย พี่พกช้อนมาปะล่ะ
อยู่ไหนวะไอ้เป้ดูได้อยู่ไหนอะ
พี่เพี้ยน
เพียนไอ้นั่งอยู่นี่เปล่าวะ
ใช่ผมนะ
ใช่เปล่าวะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยใช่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 
ไฟก็ไม่ค่อยจะถึงว่ะ
ใช่ใช่
อันนี้
ไปไม่พอ
ใช่
ดมยาดมรอแล้ว
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกะกะว่ะถังเนี่ยเหี้ย
โยนไป เจ๊ล่าสุดเจ๊
ไอ้เหี้ยทำไมหน้าก็ไปอย่างนั้นน่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้เฮีย
โอ้ยไอ้เหี้ยทำไมหน้าไปอย่างนั้นน่ะ
เห็นยิ้มไหมเห็นก็ยิ้ม
โอ้ย ไอ้เบียร์
ยายจ๋ายายจ๋า
เจ๊
เฮียกอดแล้วเฮียลากมานะ เฮียลากมานะ
ได้ป่ะ
ให้เฮียไปคุยกับยายได้เนี่ยอ่านแล้วทำแล้วเฮียเดินแล้ว เฮียไปไหนเฮียไปคุยกับยาย
ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งฮะทุกท่าน
เดิน
ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับขอคนละหนึ่งแชร์นะฮะ นะคนละหนึ่งแชร์ครับ
เพราะอะไรพี่เอาดิคุมดิคุมเลยคุมเลย
เฮ้ยนอนแล้วนอนแล้ว
ลากโดนแล้วโดนแล้วลากลากไอ้เป้ลาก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 มาลากมาลากมา
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เป้ลากมาดิลากมา
เฮ้ย ลากแล้วลากแล้ว
ลากเลยลาก
ได้แล้ว
ลากมา
เอ้า เฮ้ย
มาแล้ว
ลากเลย เฮียลากออกมาดิเฮียออกมาดิ
ฮะ มาแล้วมาแล้วใครมาเฮีย
ไหนไม่มาไม่มาไม่มาไหนจัด
โดนโดนโดน
ไม่มา โดน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อุ้ยเหี้ยแผลพัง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 แผลพังหมดแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่นแล้วนะแม่นสุดแล้วเนี่ย
มาแล้วไอ้เป้มาแล้วไอ้เหี้ยเป้มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วไอ้เป้มาแล้ว
มาแล้ว ทิ้งแหก่อนทิ้งแหก่อนเลยอุ้ย
ระวัง
เอาดิเอาดิเฮียเฮียเอาดิหอมเลย ตะปบตะปบ ตะปบกอดเลยเออเอาเลย ไอ้เป้ได้แล้วถอดถอดถอดไอ้เป้เอาดิคุมดิ
ผมเฮียอะไรยังไม่ขึ้นลำเลย
คุมดิ คุมดิโอ้ย ไอ้เป้ช้า ไอ้มึงช้า
ยังไม่ได้ขึ้นเลย
มึงช้า มึงทำ
โอ้ยหายไปแล้ว
หนีไปไหนวะ หนีไปไหนวะมันเริ่มกลัวเราแล้วเฮียมันเริ่มกลัวเราแล้ว
คนละหนึ่งแชร์ฮะ
มันเริ่มกลัวเราแล้ว โอ้ย
พี่กลัว
โอ้ยเฮียพันจุ้งเหยอะหมดแล้ว
อุ้ย
2,000 กว่าท่านฝากกดไลค์กดแชร์นะทำให้เร็วๆดิจะได้ต่อ
ยายอะไรนะยายเพี้ยน
เพี้ยนไม่ใช่วิ คนบ้าหรือเปล่าวะผมไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไม่รู้
ถ้าเป็นแบบนี้บ้านะยิ้มอ่ะ
ก็เราเจอพร้อมกันไหมอะ
ยิ้มหวานเลย ทำอะไรกันคะผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำอะไรกัน บ้าไอ้วิไม่ใช่วิอะ
เออ
ทำแหดีๆหูยอยู่ที่เฮียทำไอ้เป้เฮียทำแหมันรู้เริ่มเลย นี่ขาดจริงนะเนี่ย เฮียทะลุแหมาเนี่ย
เฮียทะลุแขมา
เฮียแหขาดจริงนะเนี่ย
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะฮะ
เมื่อกี้เนี่ยกูบอกเลยนะ
ว่า
เมื่อกี้นี้ตรงนี้เลยไปไหนแล้ว เมื่อกี้นี้ตรงนี้เลยนี่ ตรงนี้เลยที่เฮียเขากอดอ่ะ
ตรงไฟนี่เลยเหรอ
ตรงไฟเลยถ้ามึงช้านะถ้าแหมึงไม่ติดขัดไม่มีอะไรนะ
เฮีย ได้แล้ว
โดน <coughs> ได้แล้ว
เผลอได้คู่ด้วยให้เขาไซส์อยู่ข้างในแห
ได้ครูไม่เป็นไรก็ถือว่าได้ไง
เออ
ใช่ไหมล่ะอย่างน้อยก็จับได้แล้วว่าแต่เฮียอยู่ตรงนั้นก็ไม่เป็นไรตอนนี้รู้สึกว่ามันจะกลัวแล้วแหละ มันเริ่มกลัวแล้วแหละเพราะว่าเอาจริงอ่ะเฮียแม่งโรคจิตอ่ะ หายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย หายไปแล้ว เพ่ หายไปแล้วว่ะ
ผมเห็นเขา
ไม่หายไปแล้ว
อะไรหาย
เฮีย
อะไรเฮียอะไรหาย
มึงวอดิ เฮีย
เฮียหายไปแล้ว
สตาร์ทรถจะกลับบ้านเฉยเลยพี่
<laughs> สตาร์ทรถกลับบ้านเฉยเลยเฮีย นะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับทุกท่านนะรักเราชอบเราขอคนละหนึ่งแชร์เฮ้ยใคร
เหี้ยเอาไม่ใช่ ไอ้เหี้ยแหขาดเป็นรูจริงนะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวใครเดินวะ เฮียขึ้นยากด้วย ยุ่งเหยิงไปหมดเลยพี่ติดไม้ไผ่เต็มเลยยุ่งยาก ใจเย็นอย่าไปกลัวเดี๋ยวผมเคลียร์นี่ก่อน เฮ้ยอย่าไปกลัวเว้ย พี่เรียกออกมาเลย นะอยู่ไหน
เฮีย เฮีย
ว่าเฮียกลับบ้านแล้วเหรอพี่ ดูทรงแล้ว นะ
2,100เฮียเงียบเลยอะ เฮียอย่าทิ้งแบบนี้ไม่ดี
2,100อ่ะดันไปให้ถึง1,000แชร์หน่อยฮะ ดันไปถึง1,000แชร์หน่อยฮะ
เดี๋ยวไปหลอน แน่แม่เย็ดอีก
เดี๋ยวมีเพจสุดท้ายอีกครับนะ
มีหลอนแน่แม่เย็ดอีกแต่เฮียไปไหนเล่า เฮีย
พี่เรียกเถอะ
มีไรต่อครับหลอนแน่แม่เย็ดบอกเลยสุดถ้าเฮียไม่ไหวนี่ผมจะไปต่อแล้วนะ ไอ้เป้วอดิบี
พี่วอยทำแหป่ะ นะ
เอาให้ดีนะ บีเรียกเฮียดิหายไปไหนไม่รู้ สองเฮ้ยอะไรวะ
ระวังนะเว้ยพี่เฮีย
มีทางด้วยว่ะ
เลยอยู่ทางโล่งไม่ต้องกลัวเรากระจายได้หลายทาง
หายแล้วทุกคนคอมเมนต์ดิคอมเมนต์ตามเฮียดิไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
จริงนะ ถ้ามันจับใครนะพี่ต้องช่วยนะเดี๋ยวผมช่วยพี่ถ้าโดนโอเคไหม
ไอ้เหี้ยหายใจไม่ทัน
เอามาแล้วไอ้สัตว์
หายใจไม่ทัน
หายใจไม่ทัน
ยาดมก็มีกูบอกเลยเขาต้องอ้างว่าหายใจไม่ได้นี่ว่ายาดมมาให้นะเนี่ย วันหลังกูจะเอาสำลีแล้วใส่นี่ไว้
ว่าเฮียออกทางนี้ว่ะพี่
ก็ใช่กูเห็นเขาถีบถีบถีบอยู่ไอ้เหี้ยหลักฐาน
ออกทางนี้ เฮียออกทางนี้
มึงดูดิ
เฮียออกทางนี้
ขาดรูเบลเลอร์เลย
ชัวร์ เนี่ยเฮียออกทางนี้อยู่แล้วอย่าไปกลัว
นี่ แผลเหนียวๆนี่เฮียทะลุแหออกได้ พร้อมยังทุกคน
ต่อเพจอะไรต่อมึงมีเพจอะไรต่อไอ้เป้
หลอนแน่ครับหลอนแน่
หลอนแน่หลอนแน่แม่เย่ทุกคน
ครับผม
2,000 กว่าท่าน
ฮะ
หลอนแน่แม่เย่ นะจ๊ะ เฮียว่าเฮียไม่เอาแล้วแหละ
อย่าเพี้ยน
นี่เพี้ยน
ไอ้สัตว์เพี้ยนสมชื่อ
ไอ้เพี้ยนแล้วแหขาดจะหลุดไหมเนี่ยเพี้ยนได้หลุดไหมเนี่ย
โห
เอาจริงนะทุกคนคือเอาจริงนะ ผมบอกก่อนนะ คือถ้าเกิดว่าภาพมันรุนแรงทุกคนไม่เป็นไร มันอาจจะดูรุนแรงแต่เชื่อเถอะทุกคนผมไม่ได้กะจะทำร้ายเขากะจะจับนะเฉยๆอะฮะ
ใช่ครับ
จริงๆเฮียกลับมาก่อนใช่ทุกคนพิมพ์ไปเฮียกลับมาก่อนแล้วตอนนี้มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
โล่งด้วยนะป่าหมด
เตรียมตัวไปหลอนแน่หลอนแน่แม่เย่หลอนแน่แม่เย่
เตรียมตัวหลอนแน่แม่เย่
หลอนแน่แม่เย่ทุกคนพิมพ์ให้หน่อยมีหน้าเพจให้ดูปะล่ะ
ครับผม หน้าเพจแต่เครื่องไลฟ์อยู่นู่นนะ เครื่องไลฟ์อยู่ไอ้เฮีย
ทะลุแหมาเกิดไม่ใช่ ทะลุแหหนี
ไลฟ์ตรงนี้มาเปิดไลฟ์ตรงนี้
ได้ครับ นี่ยาดมคุณเคย
เอาอย่างนี้ทุกคนเอางี้ดีกว่าไปเอาเครื่องเปิดไลฟ์ด้วยเลยว่ะเดี๋ยว <coughs> ทำแผลให้มันดีๆเลยทุกคนครับไปที่เพจหลอนแน่แม่เย่ต่อดีกว่าเฮียไม่ไหวว่ะ เฮียเป็นลมจริงๆนะฮะ โดนไปหลายตุบด้วยนะ
เฮ้ยผมก็ไม่ไหวแล้วว่ะพี่
แชร์เยอะอีกเดี๋ยวแชร์เยอะอีกเดี๋ยวกูกลับเข้าไปเดินอีก
ไหวป่ะ เฮ้ยเอาไปพูดไปเล่นไปเมื่อกี้ก็ ไม่พอ <laughs> ทุกคนครับพิมพ์หลอนแน่แม่เย่ก่อนเนี่ยเอาตรงนี้แล้วกันใกล้ๆเลยเนี่ยเอาตรงขอบรั้วเขาเลยเนี่ย ทุกคนครับไปหลอนแน่แม่เยียดก่อน
ปลอดภัยปลอดภัย
ไปเอาเพจมาเปิดแล้ว <coughs> ไปเปิดเพจเลย
เดี๋ยวยาวๆเลยเดี๋ยวยาวๆเลยหลอนแม่แม่เย่ยาวๆเลยยาวๆเลย
แต่ถ้ายอดแชร์เยอะ <coughs> เฮียเขาจะมานะ เฮียเขาจะมาล่อนะ
ใช่
เมื่อกี้ก็คือตามจริงแล้วนะครับ1,600ไปที่หลอนแน่แม่เย็ดใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเพจหลอนแน่แม่เย็ดด้วยนะครับ
ใช่
<coughs> ทุกคนเอาอย่างนี้เลย เอาเฮียกลับมาก่อน เดี๋ยวดูเขาต้องมีอะไรแน่อีกอะทุกคนครับหลอนแน่แม่เย็ดเดี๋ยวพี่เป้เปิดไลน์นะฮะตอนนี้รีบกดเข้าไปที่เพจก่อนเลย นะฮะหลอนแน่แม่เย็ด เดี๋ยว เอาไงดีอะถ้าเกิดทอดแห ถ้าทอดใส่เขาเนี่ยมันจะรุนแรงไปปะวะ แคปหน้าจอไว้ก่อนทุกคนแคปหน้าจอไว้ก่อน นะฮะ แคปหน้าจอไว้ก่อน ทุกคนไม่เอาไม่เอาไม่ด่าไม่ว่านะครับแต่ว่าอย่าส่งสติกเกอร์ส่งอะไรมานะครับมันอาจจะทำให้ไลฟ์มันกระตุกหรือว่ามันมีปัญหาเรื่องสัญญานะฮะอาจจะรบกวนคนอื่นทุกคนไม่ด่ากันนะครับผมรับชมเราอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับอยากให้ทุกคน มีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะจ๊ะใครไม่รู้ไม่เป็นไรครับแต่ว่าคราวหลังอย่าส่งนะครับรับชมกันต่อไปครับคอมเมนต์ เราอยู่กันส่วนรวมนะครับ คอมเมนต์ พูดคุยกันได้ปกติแต่ ไม่ด่ากันนะครับ แท็กหน่อยหาเพจไม่เจอ <coughs> ทุกคนแคปไว้หน้าตาแบบนี้เลยเนี่ยไอหัวล้านเนี่ย <coughs> ไออ้วนเนี่ย ไอหัวล้านไออ้วนเนี่ย ไม่เอาไม่เอาไม่พิมพ์แบบนี้นะครับ เปิดเพจยังเปิดเลยไลฟ์เลยไลฟ์เลยเปิดไลฟ์เลยเอาเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงฮะทุกท่าน
ไม่เอามิสเตอร์แบงค์ ไม่เอาไม่เอาไม่พูดไม่พูดไม่เอาแบบนี้ทุกคน ใครที่ส่งมาก็ไปรอใช่ไหมกำลังเปิดไลฟ์ครับผม กำลังเปิดไลฟ์แล้วหลอนแน่แม่เย่ใครยังไม่กดติดตามไปกดติดตามด้วยนะครับเปิดไลฟ์แล้ว5 4 3 2เปิดไลฟ์เลยครับผม
ครับผม
<coughs> ไลฟ์ต่อครับผมอย่าเพิ่งหนีไปไหน มาแล้วเฮียมาแล้ว อย่าหอบเฮียอย่าหอบ
โอ้ยอะไรอ่ะ
ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วนี่เปิดไลฟ์แล้วเปิดไลฟ์แล้ว
ไป
เปิดไลฟ์แล้วไปทุกคนครับ800กว่าท่านแคปหน้าจอไว้หลอนแน่แม่เยเขาบอกหาเพจไม่เจอ
โยกไป
เปิดไลฟ์แล้วครับเปิดไลฟ์แล้วครับ
แคปแล้ว ยังไม่ได้เปิดไลฟ์
แคปไว้แคปไว้เดี๋ยวแชร์ไว้ให้ด้วยครับผม เดี๋ยวแชร์ไว้ให้ครับ ไปทุกคนครับไปเจอกันที่หลอนแน่แม่เยอะเลยครับ
ลืมปักลิงก์เอาไว้เลย ลืม